สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบแปด ครับ คณะสันติภาพทัวร์นะครับได้นำคณะจาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มารับ ลูกทัวร์นะครับอยู่ที่ยโสธรและร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบแปด เราเดินทาง มาถึงจังหวัดหนองคายแล้วนะครับผมยืนตรงนี้ก็คือวัดโพชัยนะครับ วันนี้เราจะมาเยือนถิ่นหนองคาย กับหลวงพ่อใสที่วัดโพชัยนะครับด้านหลังผมก็คือโบสถ์ ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระใสนะครับซึ่งอยู่ภายในโบสถ์ เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบนมัสการท่านนะครับว่า เพื่อขอบุญบารมีท่านนะครับเพราะว่าคณะเราจะเดินทางไปที่ เมืองเฟืองสปป.ลาวนะครับ ก็ขอให้เราได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัย นะครับ เดินทางมาถึงวัดโพชัยกราบหลวงพ่อใส วัดโพชัยครับ
ไปนะครับขอจดรายละเอียดเราด้วยขอเอารายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อสกุลบ้านเลขที่ที่อยู่ตำบลและเบอร์โทรอย่าลืมโดยเด็ดขาดนะครับขอบพระคุณมากครับ
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอาคารอเนกประสงค์บารมีหลวงพ่อใสนะครับที่จังหวัดหนองคายวัดโพชัยครับ
ตอนเราสแกนสแกนพาสปอร์ตนะคะ ไฟเขียวนะคะ จะขึ้นที่หน้าจอสแกนนิ้วมือนะคะ ก็คือสี่นิ้วนะคะ มือขวาก่อนนะคะ มือขวาก่อน พอไฟสีเขียวดับนะคะ ก็เอามือซ้ายขึ้นวางนะคะ พอมือซ้ายดับนะคะ ก็เป็นสองนิ้วโป้งนะคะ ถ้ามันไม่สแกนนะคะ ก็ถ้ามีทิชชู่หรือมีชายเสื้อก็เช็ดเช็ดตู้สแกนนะคะ เพราะว่าหรือบางท่านอาจจะเนาะเขาลงจำนำโดนมาคะลายมือหายเมิดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเวียกหลายเนาะแต่ตอมอก็สิแซวเด้อเขาลงจำนำหมูนะคะจ้ะตอนนี้ก็คือจ้ะตอนนี้เรายังอยู่ฝั่งไทยอยู่นะคะจ้ะเราจะยังไม่เดินไปนะคะ เราจะรอรับเอกสารก่อนนะคะสำหรับท่านที่ใช้ Border Pass ก็คือที่ส่งบัตรประชาชนให้พ่อสัญญานะคะ จะเป็นอีกแถวหนึ่งและเดี๋ยวโอจะแจกนะคะ ไม่ตรงกับตัวเองไม่เป็นไรนะคะจ้ะเชิญเลยค่ะ แล้วเดินตามออกมาเลยนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้า กำลังจะเข้าด่านนะครับ พาสปอร์ต ตอนนี้กำลังจะเข้าด่านนะครับ แถวนี้พาสปอร์ตนะครับ เรามีบัตรประชาชนโลก ตอนนี้เราข้ามด่านตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะครับ เรามาอยู่ที่ฝั่งลาวแล้วนะครับ ฝั่งสปป.ลาว ที่เห็นป้ายก็คือฝั่งทางโน้นนะครับ เป็นฝั่งไทยนะครับ ส่วนที่เราจะเดินหน้าไปข้างหน้านะครับข้างหน้าที่เห็นข้างหน้านี้จะเป็นเดินทางไปเข้าสปป.ลาวนะครับมองย้อนกลับไปนะครับ อาจจะเป็นฝั่งไทยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ด่านหนองคาย
จ้ะ
ตัวนี้โค้งนะครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเป็น
ค่ะได้ค่ะติดต่อคุณพ่อสันติภาพได้เลยค่ะ จ้า สองฝั่งฝั่งแม่น้ำโขงกำลังขึ้นเนาะค่ะเนาะจ้าแม่น้ำโขงกำลังขึ้น
ประเทศไทย ฝั่งขวามือนะครับตัวนี้จะเป็นประเทศลาวนะครับ
สมัยก่อนนะคะก็คือว่าแถวนี้จะเป็นหาดจอมมณีนะคะเป็นหาดทรายนะคะทุกมื้อนี้ดูดทรายหลายบ่มีแล้วนะคะ
ที่เห็นก็เป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามคลอง
สะพานข้ามโขงค่ะ
มันเป็นข้ามคลองตัว
ขามาค่อยข้ามของค่ะจ้าขาไปข้ามโขงนะคะขามาข้ามของนะคะจ้า
เป็นคณะทัวร์นะครับ ก็ หัวหน้าทัวร์
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ประเทศลาวแล้วก็เราเห็นธงชาติลาวแล้วนะคะ
หัวหน้าทัวร์ไม่ลงทุนเลยนะครับ ไม่ซื้อตั๋วแล้วก็ไปนั่งพื้นนะครับนี่ไม่ลงทุนเลยนะ <laughs> เอ้ หัวหน้าทัวร์ไม่ลงทุน
ไปถึงนะคะก็ช่วงเวลารถจอดนะคะถ้าอยากเข้าห้องน้ำนะคะก็คืออ่าน้องแต่งต้องไปเฮ็ดเอกสารเนาะแต่ว่าโอก็จะยืนอยู่หน้ารถนั่นแหละ ถ้าเห็นเจ้าหน้าที่อยากถ่ายรูปกับเพิ่นก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะบ่ได้คือทางบ้านเฮาได้ว่าถ่ายรูปกับเพิ่นตอนเพิ่นใส่เครื่องแบบนี้ถ่ายได้เลยต้องขออนุญาตก่อนว่าถ่ายได้บ่เนาะค่ะเนาะแต่หน้าด่านเราถ่ายได้เลยนะคะแต่ว่าอย่าเสียงดังนะคะ
ตัวนี้เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองลาวนะครับลาว
ขั้นสีสมมากกว่าเฮาอ๋อยังมา
เขาไปหมดแล้ว เขาโดนโพด เขาขามหมดแล้ว
อ๋อเขาของมา
อ้าว วี ไอ พี ไม่ต้องลง
จ้าตอนนี้เป็น วี ไอ พี ไม่ต้องลงนะคะรอบนรถนะคะ
ใจมาไปเลยใจใส่
อ่าสบายดีลูกเหรอเห็นไหม ฮะ โซเฟอร์มันไป เฮ็ดเอกสาร ของเฮาก็โชคดีได้ใกล้ผู้ใช้น้ำนะครับ
ไก่ผู้ชายนำ
ครับใกล้ผู้ใช้น้ำ
เอ้ยแม่แม่ ผู้บ่าวผู้บ่าว
รอ
ก่อนกำหนดนะครับ
อืม
ฮอดปีนี้ล่ะสิเกษียณแล้วบ่ทันหาตุลาเด้ครับ
โอ้
ออกมิถุนา ออกกรกฎา กันยาสิงหาก็ออกนะครับ
อืม
ไปถามแล้วส่วนใหญ่ก็ เวลาจัดเกษียณเนาะ กว่าเพิ่นสิลาออกเวลาจัดเกษียณ ผู้เกษียณเพิ่นให้ไปฟรีอยู่ แต่ว่าก่อนสิไปฟรีเพิ่นเอิ้นประชุมกันซะก่อน
อืม
อ่าสิบริจาคเท่าใดเท่าใดนะ
โอ้
มันก็อาจจะ ก็บ่ฮู้ดอกว่าคิดไปเองนะครับ นะครับ ก็เลยพากัน พอว่าจัดเกษียณหนึ่ง โรงเรียนก็จัดเครือข่ายก็จัดอำเภอก็จัดจังหวัดก็จัด เพิ่นว่ามันยาก
โป้งโป้งสบายดีเนาะเจ้า ฟังภาษาลาวฮู้เรื่องบ่เจ้า ฮู้คุยกันฮู้เรื่องเข้าใจอยู่เป็นบ่เจ้าเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำตัวกันก่อนข้าพเจ้ามีชื่อว่านางนงนุชพุทธจิตชื่อเล่นชื่อว่าตุ๊กตา อยู่ด้วยกันสองวันหนึ่งคืนนี่บ่แม่นตุ๊กแกเด้อเจ้า เปลี่ยนชื่อให้ทันทีบ่ได้เนาะเจ้า รู้จักโซเฟอร์กันหรือยังที่เพิ่นไปหับมาน่ะเจ้า อ่าโชเฟอร์ลุกขึ้นสบายดีแน่
<laughs>
เพราะเพิ่นยังบ่เห็นหน้าตาเทื่อบ่เจ้าแม่นบ่คะชื่อเพิ่นชื่อว่าไอ้แตงชื่อเพิ่นว่าไอ้แต่งหรือว่าท้าวแต่งเด้อเจ้า เพราะที่ลาวบ่มีเด็กหญิงเด็กชายเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ใช้คำว่านางผู้ชายก็ใช้คำว่าท้าว
อืม
เนาะเจ้าจะบ่มีเด็กหญิงเด็กชายเนาะแล้ววันนี้นะเจ้าเฮาสิมีไกด์ฝึกงานคนหนึ่งเด้อเจ้าเดี๋ยวตุ๊กตาให้เพิ่นมาแนะนำตัวกันก่อนเนาะจะได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามฮู้หน้าจำตากันเนาะเจ้าเนาะเพราะมื้อนี้เฮามีไกด์กันหลายคนแน่นะเจ้าเดี๋ยวให้น้องเพิ่นมาแนะนำตัวกันก่อนนะเจ้า
สบายดี เฮาหล่อบ่ <laughs> ภาษาไทยหล่อว่าจั่งใดเกาะ กะหล่อแม่นบ่ เอ่อบ่แม่น handsome boy เนาะ <laughs> โดยสบายดี เฮามีชื่อว่าท้าวโจอี้เด้อท้าวโจอี้ โดยท้าวบ่แม่นว่าท้าวตีนใดท้าวอยู่ลาวสะกดคำว่าท้าวกับนางเนาะ โดยเฮามีอ่าชื่อว่าโจอี้สิเป็นมื้อนี้มาเป็นไกด์ฝึกงานกับเอื้อยตุ๊กตา โดยอ่าเฮาสิอ่าฝึกงานจนฮอดมื้ออื่นพู้นแหละ จนฮอดสุดมื้ออื่นพู้นแหละ จนว่าส่งฮอดไทยพู้น โดยถ้าว่ามีหยังก็มีความต้องการความช่วยเหลือก็อ่าถามเฮาได้ ให้เฮาช่วยได้ แต่ว่าถ่ายรูปนี่มันต้องเก็บค่าธรรมเนียมน้อยหนึ่ง รูปละยี่สิบบาทแม่นบ่ <laughs> โดยให้เอื้อยตุ๊กตาบรรยายเนาะ โดยขอบใจ
ถ่ายรูปยี่สิบถ่ายวิดีโอร้อยหนึ่งเอ้าข้างหน้าถ่ายไปเด้อเดี๋ยวเก็บเซตซับร้อยหนึ่งเนาะเจ้าเจ้าหน้าที่ปิดโทรศัพท์ทันทีเนาะเจ้าอ่ะคือแนะนำตัวกันไปแล้วผู้หญิงจะใช้คำว่านางผู้ชายจะใช้คำว่าท้าวเนาะออกมาจากหน้าด่านปุ๊บเนาะเจ้าตรงนี้จะยับสัญญาณไทยบ่ได้แล้วเนาะโทรศัพท์ท่านใดนะคะที่แบบว่าบ่ได้ซื้อแพ็กเกจเน็ตต่างประเทศนะเจ้าตุ๊กตาแนะนำให้ปิดเครื่องหรือว่าใช้เป็นโหมดเครื่องบินเนาะเปิดโหมดเครื่องบินไว้เพราะมันจะปิดสัญญาณโทรศัพท์ที่เขาจะยังถ่ายรูปได้ปกติเด้อเจ้าเพราะว่าบางเครือข่ายของไทยเนาะมาต่างประเทศจะเปิดโรมมิ่งอัตโนมัติให้จะเสียค่าบริการต่างประเทศถ้าฝั่งไทยโทรมาเรากดรับนะเจ้านาทีหนึ่งยี่สิบห้าบาทฝั่งไทยโทรมากดรับปุ๊บจะเสียทั้งสองฝ่ายทั้งคนโทรและคนรับแล้วกดสายทิ้งสายทิ้งก็เสียตังค์นะคะแนะนำใช้เป็นโหมดเครื่องบินไว้เลยเด้อเจ้าเนาะถ้าผู้ใดซื้อเน็ตต่างประเทศมาก็คือเปิดโรมมิ่งเล่นเน็ตได้ปกติเลยเจ้าเนาะ
ให้เราว่าจะเอาเน็ตมาขายนำ
เอาซิมมาขายบ่เจ้าซิมอยู่กับอันนั้นรถตู้เดี๋ยวอันนั้นเอาก็ได้เจ้าเดี๋ยวถึงเมืองเฟืองเนาะเจ้าเพราะเห็นเพิ่นแจ้งมาอยู่ว่าทางคณะเราซื้อซิมซิมเดียวบ่เจ้า
ผมนี่แหละ
บ่แม่นคันเฮาบ่ได้มีธุระอย่างสำคัญไปถึงเมืองเฟืองเฮาไปเล่น Wi-Fi ที่โรงแรมเพิ่นก็ได้เนาะเจ้าเนาะโดยโดยใช้โหมดเครื่องบินเปิดไว้เลยนี่บ่นี่นี่เขาเปิดแล้วเขาเปิดให้แล้วพอซื้อเน็ตเน็ตต่างประเทศอ่ะนี่ใช้เป็นโหมดเครื่องบินแบบนี้เลยถ้าใช้เปิดโหมดเครื่องบินปุ๊บมันจะปิดสัญญาณโทรศัพท์แต่ว่าโทรศัพท์ยังถ่ายรูปได้เนาะเปิดโหมดเครื่องบินไว้มันจะปิดสัญญาณโทรศัพท์แต่ว่าถ่ายรูปได้ปกติเนาะเจ้าเนาะ เฮ็ดได้บ่เจ้า ทำเป็นบ่คะ
ถ้าเปิดไว้ล่ะคะ
ถ้าเปิดไว้มันจะเป็นสัญญาณต่างประเทศ มันจะเปิดรูมมิ่ง มันจะเสียค่าบริการเวลาปลายเดือนเจ้า มันจะมีเก็บค่าบริการเนาะ จะถูกจะแพงก็ขึ้นตามเครือข่ายเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงที่เมืองเฟือง แต่ว่าเราจะไปวัดสินไซกันก่อนเนาะ มีท่านไหนอยากเข้าห้องน้ำห้องท่ากันไหมคะ หรือว่าเข้ากันมาแล้ว เข้าวัดเลยนี่สองชั่วโมงกว่ากับสามชั่วโมงคุณเจ้า ไม่ค่ะเดี๋ยวตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เราตีออกจากหน้าด่านเราจะมาเส้นเลี่ยงเมืองเนาะเจ้า แต่ว่าตุ๊กตาจะพาแวะเข้าห้องน้ำก่อนจะขึ้นทางด่วนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าห้องน้ำตรงนั้นกันก่อน เพราะเวลาขึ้นทางด่วนไปเมืองปุ๊บจะไม่มีห้องน้ำให้เข้าแล้วเจ้าเนาะ ถ้าเวลาขึ้นทางด่วนปุ๊บท่านไหนอยากเข้าห้องน้ำปุ๊บตรงนั้นจะเป็นปตท รู้ไหมปตท คุณแม่ตอบถูกเลยเจ้า ปตทก็คือป่าตามทางเจ้า ซอกมุมไหนบอกเลย ไอ้แตงจอดให้แน่ เอาเลยเจ้าบ่ต้องอายเจ้ามือปิดตาเมียนบ่มีใครเห็นเฮาเฮาก็บ่เห็นไผเจ้าเนาะ ตรงนั้นจะเป็นปตทก็คือป่าตามทางนะคะเนาะเจ้า เพราะถ้าไปเมืองเฟืองโปรแกรมจะบ่ได้เน้นมาบ่ได้เน้นหลายเจ้า ไปปุ๊บเขาก็จะไปอามีเข้าวัดกันก่อนเนาะ ถ้าแบบยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ เข้าวัดก่อนแล้วก็กินข้าวเที่ยง แล้วค่อยเข้าที่พัก พรุ่งนี้เราค่อยไปเก็บโปรแกรมพวกคาเฟ่พวกอะไรแล้วเข้ามาเก็บโปรแกรมในเวียงจันทน์ต่อนะคะเนาะเจ้า เพราะถ้าเมืองเฟืองเนาะมันจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเพิ่งเปิดใหม่สสามปีหาสี่ปีเองเจ้า เพราะว่าจะเป็นแพนอนแพเหมือนเมืองกาญเนาะเจ้า นั่นแหละ ก็จะเหมือนแบบว่าไปพักผ่อนดูวิวธรรมชาติอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้านอนหน้าแพเสาร์อาทิตย์ปุ๊บทัวร์จะค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีเรือที่เขาขายพวกอาหารนะเจ้า เป็นพวกตำบักหุ่งปิ้งไก่แบบจังซี่นะเจ้า กินได้บ่เจ้า กินปลาแดกบ่คะ
กิน
บ่กินแต่ตอนสิบ่หรือว่ามีตอนบ่
ตอนน้ำจังสิแซ่บ
อ้าวแสดงว่าไปน้ำกันได้อยู่ค่ะ
ปิ้งไก่ใส่ปลาแดก
แม่นแม่มีค่ะอยู่ลาว ถ้าอยู่ลาวปิ้งไก่ท้าปลาแดกจะมีเป็นพวกร้านขนมจีนนะเจ้าข้าวปุ้นน้ำแจวเพื่อจะแบบตำแจวแล้วหาปลาแดกอันนั้นน่ะแซ่บยกโป้เลยเจ้าอร่อยดูดนิ้วเลยค่ะ
เออนั่นดูดนิ้ว
ตัวเราเอามือจับไปเขากระนูดความแซ่บอยู่นิ้วนี่แหละเจ้า เพราะว่าเพราะอยู่ลาวเวลากินตำบักหุ่งกินปิ้งไก่จะบ่คอยใช้ไม้คีบทูเท่าใดเจ้า ไม้คีบทูนี่ฮู้บ่คะอ่าตะเกียบ
ไม่คีบทู
แม่นเพราะว่าคนลาวบอกว่าคันใส่ไม้คีบทูน่ะกินจะบ่แซ่บมันบ่ได้อรรถรสเจ้าใส่มือนี่ทั้งดูดนิ้วทั้งจับกินแซ่บอันนั้นน่ะเจ้าเนาะอยากกินแซ่บต้องใส่มือจับเด้อเจ้าล่ามปลาแดกนี่จังใดก็บ่ออกกินนะอยู่นั่นแหละปลาแดกลาวแซ่บกินอยู่สองสามมื้อพุ่นแหละค่ะติดเนาะเป็นจังไดแน่ตื่นเช้ากันมาบ่เจ้าทำไมมาเด็กยังไม่ถึงครึ่งทางเลยทำไมอิสราเอลเลบานอนกันแล้วเจ้า
ไม่ได้นอน
มันบ่ได้นอนเฮ็ดหยังพากันบ่หลับบ่นอนเจ้า
นั่งรถมานี่ละ
บ่แม่นห้องคาราโอเกะบ่
เออ
แม่นบ่ผู้ใดฮ้องม่วนสุด ยกมือในเจ้ารายงานตัว แสดงว่าข้างหน้านี่แม่นบ่
มันนอนบ่ได้
นอนบ่ได้
นอนบ่ได้แม่นเพิ่นฮ้องม่วนหรือว่าอันนั้นบ่
หัวควายไปควายมา
โอ้ถ้าหัวควายเป็นปกติเจ้า ลุมหลายลุมหลายเจ้า เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาให้ทุกท่านดูการสัญจรที่ลาวก่อนมีไม่อย่างแตกต่างจากฝั่งไทยบ่เจ้า แล้วเดี๋ยวเฉลยให้ เพิ่นจะขับ รถคนละเลนเป็นบ่เจ้าอ่า
เออ อืม
รถที่ลาวนะเจ้าพวงมาลัยจะอยู่ซ้ายมือประตูจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะรถบัส อยู่ฝั่งขวามือ ถ้าคณะเฮาจะขึ้นรถบัสต้องขึ้นฝั่งขวามือเป็นบ่เจ้า
โอ้ยมาอย่าง
อย่าไปขึ้นฝั่งซ้ายเด้อเจ้า เพราะบางคณะมาน่ะไปขึ้นไปรอขึ้นฝั่งซ้ายโซเฟอร์บ่เปิดประตูให้เครียด
อืม
เดินมาบอกไกด์ตุ๊กตาแม่ไปยืนรอตั้งนานโซเฟอร์ไม่เปิดประตูให้แม่โกรธเลยว่าซั่นร้อนก็ร้อน ต้องขึ้นฝั่งขวาเจ้าขึ้นฝั่งซ้ายจังไดก็บ่ได้เปิดก็ขึ้นเด้อเจ้าเพราะโซเฟอร์ก็ขึ้นลงฝั่งเดียว ประตูฝั่งเดียวนะคะ ประตูจะอยู่ฝั่งขวามือเด้อเจ้าเนาะ ขึ้นลงทางเดียว
อืม
ไปหาครัวก็บ่เห็น
อืมสมเพราะว่าเป็นหยังเขาบ่เปิดพังน่ะเนาะ
ว่าไปหาครัว
หาขัว
หาขวานี่คนลาวเอิ้นขวาไทยเรียกสะพาน
สะพาน
อ่าคนลาวเอิ้นขวาเจ้าเดี๋ยวเขาได้ข้ามขวาอยู่เจ้ามือนี้น่ะ เจ้าไหนเขาก็ได้ข้ามนะเจ้า ขับรถคนละเลนแล้วรถที่ลาวนะคะรถป้ายขาวจะเป็นถ้าป้ายขาวเป็นพวกรถบัสรถตู้ตรงนั้นจะเป็นรถรับจ้าง นะเจ้าป้ายขาวนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกรถเก๋งป้ายขาวตัวนั้นจะเป็นเงินผ่อน
อ๋อ
โดยเพิ่นผ่อนก็แล้วแต่จำนวน
มีแต่เงินผ่อน
มีแต่เงินผ่อน
คันผ่อนหมดปุ๊บก็จะขึ้นเป็นป้ายเหลือง ถ้ารถเก๋งป้ายเหลืองนั้นจะเป็นรถส่วนบุคคลซื้อเงินสด
โอ้
เจ้าเนาะคันรถป้ายแดงจะเป็นรถทหารตำรวจ ป้ายสีน้ำเงินก็จะเป็นรถข้าราชการเป็นรถประจำตำแหน่งเนาะเจ้านะคะเนาะ แล้วมาเที่ยวลาวนะคะ ที่ลาวจะบ่มีรถซนกันเด้อเจ้า
อืม
เนาะขับขี่ปลอดภัยรถซนกันบ่มีเพราะที่ลาวมีแต่รถตำกัน คนลาวใช้คำว่าต่ำจะบ่ได้ใช้คำว่าซนเนาะเจ้า เพราะคนลาวจะขับรถแบบประชาธิปไตย ปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาอยากเบรกกับเบรกอยากเร่งกับเร่งแล้วแต่ศรัทธาเจ้า เนาะ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราจะเห็นเลยเจ้ารถเล็กออกมาจากซอยนี่จะบ่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่สั่นปืดปืดมาเลยเนาะเจ้าเนาะ พอจื้อกันได้อยู่แม่นบ่คะ มาจากจังหวัดไหนกันเจ้า
ต้องผ่อนเสร็จ เขาจะซื้อเงินสด
ศรีสะเกษอ่าศรีสะเกษ
อุบลร้อยเอ็ดยโส
โอ้แสดงว่าฟังภาษาลาวฮู้เรื่องเลยเนาะเจ้าฮู้คักฮู้แน่เนาะเจ้า เดี๋ยวเขาจะไปติดไฟอำนาจทางด้านหน้านะเจ้า
อืม
ไฟอำนาจนี่ฮู้บ่คะ แม่นแล้วไฟจราจรนะเจ้าคนลาวเอิ้นว่าไฟอำนาจ
อืม
ไฟแดงไฟอำนาจไฟเหลืองไฟวัดดวงหรือว่าไฟลังเลไฟสิไปสิอยู่เจ้า
แดงแดง
เนาะไฟเขียวคือไฟสลายตัวไปไผไปมันตอนนั้นหายหัวทันทีเจ้า
อืม
เพราะว่าเพิ่นจะเอิ้นว่าไฟอำนาจนั่นเองเนาะค่ะเนาะ
เขามีเขามีแบบ
อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวลาวเนี่ยนี่ยังนอนเกือบครึ่งคันแล้วเจ้า
แบบมันมันเป็นแบบ
ถ้ากินข้าวลาวเนี่ยจะบ่อาหลับเลยบ่เจ้า
แบบสติกเกอร์
เนี่ยล่ะ
รถของเขาใดแบบนี้รู้จัก
กินข้าวลาวเสร็จปุ๊บหนังท้องตึงหนังตาจะเริ่มหย่อน
แล้วเขาจะไม่ซื้อ
ติดนิสัยคนลาวนะเจ้าเพราะเวลาคนลาวกินข้าวเที่ยงปุ๊บเพราะคนลาวจะกินข้าวเหนียวเป็นหลักนะเจ้า
รถเนี่ย ถ้าเขาไม่ซื้อเงินสดเนี่ยเขาไม่ซื้อเลยนะ
กินแล้วจะทำให้ง่วงนะเจ้าแล้วเดี๋ยวโซเฟอร์เขาก็จะนอน
โอ้ถ้า
หัว
ดู
กินข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บโซเฟอร์หลับเลย แต่ทุกท่านไม่ต้องตกใจ รถจะขับเองโดยอัตโนมัติ เพราะรถจื้อทางได้หมดแล้วเจ้า ไกด์แค่บอกจะไปไปใส่ไปใส่รถก็เลี้ยวพาไปเลยนะเจ้า อันนี้จะเป็นทางรถไฟค่ะซ้ายมือนะคะโดย
อ๋อทางรถไฟแล้วเนี่ยอ๋อทางรถไฟแล้วนะ
โอ้
โอ้ทางรถไฟยกระดับ
ดีล่ะ
ทางรถไฟนะเจ้า
แล้วนั่น
ทางรถไฟลาวจีนนะเจ้า คนไหนจะไปคุนหมิงเนาะก็ไปได้เด้อเจ้า
ที่รถไฟไปคุนหมิงอ่ะ
อ๋อคุณหมิง
แมนแมนเพราะคุนหมิงมันจะมีรอบหนึ่งรอบหนึ่งต่อเที่ยวนะคะ เที่ยวหนึ่งมีวันหนึ่งก็คือจะรอบแปดแปดโมง ออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปถึงคุนหมิงใต้นะเจ้าก็ประมาณหกโมงนะเจ้า
โอ้น้ำท่วม
หกโมงแล้วกับเจ็ดโมง
น้ำท่วม
เข้าไปเข้าไปตรงนี้ป้ายขาว
เจ็ดโมงจีครึ่งนะเจ้า ก็จะประมาณนี้สูสีกัน
รถรถโดยสารอันนี้
แต่ว่าอันนี้เราไปเมืองเฟืองเนาะเจ้าเขาก็ต้องนั่งรถไปอย่างเดียว เพราะว่าเมืองเฟืองเนาะมันจะขึ้นทางด่วนได้ครึ่งทางมันจะมีทางแยก ทางแยกออกจากทางด่วนไปสู่ทางหลักนะเจ้า อันนี้จะเป็นทางเข้านิดนึงนะเจ้า เดี๋ยวอีกน้อยนึงเราจะขึ้นทางด่วนก็จะเป็นทางลาดไปเลยเจ้าสบายนะเจ้า
เมืองเฟื่องมันดีกว่าหม่องอื่นจั่งใดแหน่
เมืองเฟืองนะถ้าถามว่าดีโบ อันนี้จะเป็นเมืองท่องเที่ยวเปิดใหม่
อ่า
จะยังโบได้เจริญเท่าเมืองตัวอื่นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว คือแบบเอายกตัวอย่างเนาะเมืองเฟืองกับวังเวียง วังเวียงเจริญกว่าเพราะอันนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวโดดแล้ว
รถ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 ของเราดิน่ะ
อืม
พวกร้านอาหารพวกโรงแรมต่างๆเนาะก็จะเจริญกว่า
เก้า
แต่ว่าเมืองเฟืองมันจะเน้นเกี่ยวกับธรรมชาติ พวกร้านอาหารแบบใหญ่ๆคือตามสถานที่ท่องเที่ยวจะบ่ค่อยมี
รถตู้เรา
มันจะเป็นร้านน้อยๆ ถ้าเขาเข้าไปที่พักปุ๊บก็คือจะหาอยู่หากินบ่ได้ เพราะว่าทางมันจะมืดเขาออกมาน่ะนะเจ้า เพราะเพราะว่าคือตรงโซนทางแยกในตัวเมืองกับที่พักเขาจะห่างกันอยู่ประมาณนี้ เพราะตรงนั้นน่ะถ้าแบบอยากซื้ออะไรอะไรต่างๆ พวกมีพวกอย่างคือเราต้องซื้อโซนนอกเข้าไปตุน ไปตุนที่พักเขา เพราะในแพส่วนมากเป็นบางแพเนาะเขาก็จะขายเป็นพวกแบบ ถ้าบางแพเขาก็จะมีเป็นร้านอาหารขายอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นพวกหมูกระทะ
อืม
บางแพเขาก็จะบ่ได้ขายถ้าส่วนมากลูกค้าไปปุ๊บกินเองเขาไม่รู้สั่งหมูกระทะไว้ก็คือแบบตามเรือเขาจะขายเป็นพวกแบบส้มตำเป็นพวกข้าวเหนียวปิ้งไก่จังซี่นะเจ้าเขาก็จะซื้ออันนั้นกินไปนะเจ้า ตรงนี้นะคะ เพราะแหล่งท่องเที่ยวก็จะบ่ได้มีหลาย
เออ
ส่วนมากเพิ่นจะไปวัดสินไซอันนี้นี่วัดสินไซจะเป็นวัดที่แบบว่าเป็นพญานาคนะเจ้าที่ยาวที่สุดในประเทศลาว
อืม
ไปบนไปขออะไรต่างๆ ส่วนมากนุ้ยสุจิราไทยนะเจ้า ดาราไทยจะชอบมาบนมาขออะไรต่างๆเนาะ
อืม
เพิ่นหาแต่มางานบุญบั้งไฟ บั้งไฟที่เมืองเฟืองนี่แหละเจ้าเพิ่นหาแต่กลับไปเนาะเจ้า
อืม
เพิ่นก็จะมาบนมาขออย่างเดียวพาไปกราบไปไหว้ขอได้หมด ถ้าเราไม่อยากบนก็ขอพรยกมือขอพรได้เจ้า คันเฮาบนปุ๊บสิ่งที่เฮาได้ต้องกลับมาแก้บน เนาะเจ้า ตรงนี้นะคะ
แก้ร่างก็บ่ได้
อืมแก้บน
ฮะ
แก้ร่างก็บ่ได้
แก้ร่างบ่ได้แก้บนพอเจ้า
เกี่ยวเกี่ยวแก้บน
แก้ร่างจำนวนมันอนาจารไปค่ะ
ทำทำธรรมชาติที่ที่เมืองเฟืองนี่ที่มันติดตลาดที่คนอยากรู้อยากไปเห็นนี่มันเป็นอะไรบ้าง
แก้บนเอา ถ้าตลาดมันจะอยู่คนละโซน
ไม่ไม่หมายถึงว่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินี่ตัวไหนที่มันเด่นๆที่คนอยากไปเที่ยวเนี่ยนะ
อ๋อก็นี่แหละจะเป็นอันนี้แหละคาเฟ่ผาเรืองที่เขาจะไปแล้วตรงโซนเฮานอนก็จะอ้อมเพราะว่าเมืองเฟืองมันจะเป็นเมืองที่อ้อมด้วยภูเขา
ธรรมชาติ อ้อมด้วยภูเขา
ภูเขาตัวนี้ก็จะมีสามภูเขาหลักๆเดี๋ยวเขาเข้าไปเขาถึงจะเห็น
อุ้ย บ้านหลังนี้
ภูเขาก็จะมีผาตึงผาเรืองนะเจ้าผาทอนอคำ
รวยระดับ
เดี๋ยวเขาต้องเข้าไปก่อนเขาถึงจะเห็นกับเพราะว่าคืออยู่ลาวนะเจ้า ออกไปจากในตัวเมืองประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือประมาณอันแปดสิบเก้าสิบกิโลก็จะเห็นธรรมชาติแล้วจะอ้อมห้อมด้วยป่าไม้ภูเขาหมดเลยเจ้าเนาะคือยกตัวอย่างค่ะเมืองเฟืองก็
ไอ้
บริษัท
จะอ้อมห้อมด้วยภูเขาส่วนมากจะเป็นภูเขาหินปูนจะเหมือนกุ้ยหลินที่จีน
ติดตั้งโท
เมืองเฟืองนี่ก็จะเป็นธรรมชาติเป็นภูเขาเป็นอย่างเป็นวิวแบบ
ระ โอ้
ตรงนั้นที่ไปปุ๊บก็จะเป็นแม่น้ำลีก
แม่น้ำลี
โดยแม่น้ำลีกเป็นแม่น้ำสายหลัก
โอ้มันเป็นแม่น้ำเนาะนึกว่านึกว่าเป็น
แม่
น่าจะ
ทะเลสาบเอ้ยเอ้ยเป็นเป็น
เฮ้ย
แม่น้ำลีกเจ้า โดยแม่น้ำลีก
มัน มันคือซื้อแม่น้ำลีกมันไม่อะไรอย่างแม่น้ำลีก
มามาทุกที่ก็อ่านทุกที่แต่แต่มันก็ไม่ไม่เข้าสมองเลย
มันเป็นเพราะว่าอยู่ลาวมันจะเป็นแม่น้ำลีกเพราะจะเป็นแม่น้ำสองสายที่มันลีกกันเจ้า
เออ
เพราะตรงนี้
คำว่าลีกก็คือแม่น้ำมันเป็นสร้อยออกไป
โทร โทร
แม่มันจะมีซอย
ลีกออกจากแม่น้ำใหญ่
ลีกออกจากกัน
ออก
เออ
น่าจะ
ภาษาตรงๆเลยภาษา
เพราะว่ามันจะแต่ว่าแม่น้ำลีกส่วนมากมันจะเป็นน้ำสีเขียวแต่ว่าต้องดูตามหน้าฝนถ้าหน้าฝน
อืม
ใช่
ปุ๊บน้ำมันก็จะเปลี่ยนสีนะเจ้าเพราะปกติน้ำเพราะว่า
ทอถุง มีตัวแทนจำหน่าย
แม่น้ำแต่ละสายสีมันจะบ่ได้คือกันคือแม่น้ำซองก็จะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนะเจ้าสีเขียวแน่สีแบบนั้นแน่จะบ่ได้สีกาแฟจัดนะเจ้าแต่คันช่วงหน้าฝนปุ๊บมันก็จะเป็นสีแบบสีกาแฟไปเลยสีน้ำตาลไปเลยเจ้าเพราะน้ำเนี่ยมันจะไหลจากธรรมชาติคันหน้าฝนปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเนาะเพราะมันถึกดินถึกโคลนไม่อย่างซี่นะเจ้า
อยาก อยากลดอ่าอยากลด ข้างล่างอยากลดจุด
มันก็จะเปลี่ยนกันเนาะ เดี๋ยวมาโซนด้านนี้นะเจ้าตรงตรงนี้จะเป็นถนน
ตั้ง
สี่ร้อยห้าสิบ ปีจะเป็นถนนสายใหญ่เนี่ยเพราะเป็นเส้นเลี่ยงเมือง
จำกัดอู้ติดตั้ง
ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะเจ้าที่เดินสายนี้นะเจ้าเพราะถ้าจะออกหน้าด่านไปเมื่อกี้นะคะถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนั้นจะเป็นเส้นเข้าในเมือง
มันไม่ใช่ง่ายเด้ ตัวหนังสือลาว
ถ้าเข้าในเมืองปุ๊บรถมันจะติดจะอย่างเนาะถ้าแบบเข้ามาเมืองเฟืองหรือว่าวังเวียงเลยเพื่อจะมาสายนี้เป็นหลัก เส้นเลี่ยงเมืองตัวนี้มันจะยิงตรงอย่างเดียวเลยนะเจ้าเนาะ
มีใบพัด
เมนเมนเจ้าเพราะถ้าคนไหนเคยมาเที่ยวลาวในสมัยก่อนนะเจ้าถนนเส้นนี้จะยังบ่ได้สร้างคันเส้นทางในตัวเมืองปุ๊บแต่ก่อนก็จะเป็นทางแดงทางลูกรังเป็นบ่เจ้าถ้าผู้ใดเคยมาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ตามยุคตามสมัยเพิ่นก็พัฒนาหลายแล้วเจ้า
คุณรวย
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังต่อเติมเพราะแต่ก่อนเส้นนี้จะเป็นป่าหมดเลยเจ้า แม่ตึกเนี่ยก็บ่ค่อยมีค่ะผู้ใดเคยมาแต่ก่อน
โอ้ย ตกใจ
เพราะเดี๋ยวนี้เริ่มเจริญแล้วเพราะว่า
ทุกทีเลยรถมา ทางซ้าย
ทางรถไฟเนาะเจ้าก็อยู่ทางนี้เด้เจ้าเพราะบัดนี้ทีนี้เป็นพวกบาร์พวกร้านอาหารอะไรต่างๆก็จะเริ่มมาเปิดเยอะแล้วเจ้า
หัวผัด
ประมาณนั้น
ถนนหนทางก็จะดีขึ้น เจ้า พอเส้นนี้มันก็จะเริ่มแบบว่าเออตามยุคตามสมัยก็เริ่มพัฒนาทีละเล็กทีละน้อยไปนะเจ้า
มาหาซื้อที่แถวนี้เลย ที่แพงไหม
ถ้าที่ถ้าแบบตรงไหนติดถนนหรือว่าน้ำไฟเข้าอันนั้นจะแพง เขาจะคิดเป็นเป็นเมตรนะเจ้า ไทยเรียกตารางเมตรไหมคะ
ใช่ใช่
แต่เจ้าจะคิดเป็นเมตรเลย แต่ถ้าเป็นโซนนอกๆตัวเมืองไปเพื่อจะขายแบบเป็นพี่พวกดินทงนานะเขาจะขายเป็นไร่ ก็ไร่หนึ่งสองแสนบาทขึ้น คำแบบเป็นโซนจะซี่หนีพวกน้ำไฟเข้าติดริมถนนก็เจ้าจะขายเป็นเมตร เมตรหนึ่งก็แล้วแต่เลยเจ้าของนะเจ้าก็ขายแบบเมตรละพันห้าบาทบอหรือสองพันจะสี่ร้อยเหรียญบอแล้วแต่แต่ที่ เขาก็ดูตามพื้นที่ที่แบบว่าทีมันงามบอมันบ่งามจังซี่นะเจ้า ถ้าเป็นดินทงนาจังไหนมันจะขายราคาสูง
บ่ได้เด้มันต้องกิน
แม่น เพราะว่าถ้าไปกินอะไรที่ลาวนะเจ้า ถ้าแบบตามร้านนั้นร้านนี้นะเจ้า อย่าบอกว่าบ่แซ่บเลยเจ้าแซ่บทุกอย่าง เพราะว่าอาหารเพื่อนเทศนะพ่อครัวแม่ครัวทำนะอร่อยแล้ว แต่ถ้าเรากินแล้วไม่อร่อย อันนั้นคือปัญหาของคนกิน บ่แม่นปัญหาของคนทำเจ้า แม่นบ่คะ อย่าไปบอกว่าของเพื่อนบ่แซ่บจังเลยคนทำมันสิเบิดกำลังใจแหม ต้องบอกว่าแซ่บอย่างเดียวคันเฮากินบ่แซ่บอันนั้นคือปัญหาของเฮาเจ้า
เขาบ่สั่งปัญหาให้เขา
นี่แหละค่ะนั่นคือปัญหาเราเราจัดการเองเจ้า
โอ้ยบ้าน ดูบ้านเศรษฐีเมืองลาวนะครับ โอ้ยใหญ่โตมโหฬารเลย
โดยนี่แหละบ้านคนรวยลาวเจ้าพวกที่ลาวก็จะมีลาวสูงลาวเทิงแล้วก็ลาวลุ่ม
ลาวสูง
เราสูง
ลาวสูงก็อยู่แถวเทิงแถวเทิงภูเทิงอย่างนะเจ้า
แล้วลาวถึง
ลาวเทิงก็อยู่แถวแบบภาคกลางภาคคือแบบว่าคือแบบเขาเทิบลงมานะเจ้า ถ้าลาวลุ่มก็จะอยู่ตรงพื้นราบ เพื่อก็จะแนวภูเพียงบริเวณไม่อย่างขึ้นไปนะเจ้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพื่อจะบ่ได้แบ่งเป็นสามชนเผ่าเพื่อจะรวมกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะแยกเป็นกลุ่มน้อยๆก็จะมีห้าสิบชนเผ่า เพราะคนลาวในสเดี๋ยวนี้เพื่อจะบ่ให้เอิ้นแมวนะเจ้า เพราะคันเอิ้นแมวก็จะเหมือนคำด่า เพื่อในเอิ้นแบบพวกกุมมูโบพวกมงพวกลือพวกอันไหนไปจังซี่นะเจ้า แต่เพื่อจะบ่ให้เอิ้นแมวนะเจ้า แมวจะเป็นคำด่า
แมวไปอยู่ไทยแล้ว
อย่าอย่านอนด้วยบ่พอเราถ่ายคลิปนะเจ้า เตรียมเอาไปลงนะนี่ บ่ได้บ่ได้
นี่แมวเป็นพี่น้องกัน
เป็นอาหารเที่ยง ที่เมืองเฟือง มีอะไรบ้าง โอ้ไก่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 ละมันมีสองขา
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็กินไม่ได้เหมือนเดิม